รู้ ตอนการเคารพสายงานสปอนเซอร์ รากฐานของจรรยาบรรณในธุรกิจแอมเวย์หากคุณคือนักธุรกิจแอมเวย์ที่ตั้งใจแน่วแน่ในการสร้างธุรกิจแอมเวย์สร้างองค์กรให้มีคุณภาพมั่นคง แข็งแรง และอยากส่งต่อเป็นมรดกให้คนรุ่นหลัง การเข้าใจเรื่องโครงสร้างนักธุรกิจ ถือเป็นหนึ่งในหัวใจสำคัญของความสำเร็จ เพราะโครงสร้างธุรกิจ หรือโครงสร้างองค์กรที่ไม่ถูกต้อง นอกจากจะผิดกฎจรรยาบรรณแล้ว ยังไม่ทำให้นักธุรกิจแอมเวย์ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง จุดเริ่มต้นของความยั่งยืน และทำไมต้องรักษาโครงสร้างธุรกิจให้ถูกต้อง หากมองย้อนไปจุดกำเนิดของธุรกิจแอมเวย์เมื่อกว่า หกสิบห้า ปีก่อน หรือจุดกำเนิดของบริษัทนิวทริไลท์เมื่อเกือบ เก้าสิบ ปีที่แล้ว สิ่งสำคัญที่เปรียบเทียบได้อย่างชัดเจนของสองบริษัทนี้คือ การให้ความสำคัญของสายงานการสปอนเซอร์ ซึ่งเมื่อลิชเดวอสและเจแวนแอนเดรลได้ร่วมกันสร้างธุรกิจแอมเวย์ขึ้นมา ด้วยปณิธานของการเป็นหุ้นส่วนกันของนักธุรกิจแอมเวย์ซึ่งสมัยนั้นเราเรียกว่าผู้จำหน่าย distributor ซึ่งหลายครั้งที่สองผู้สถาปนาแอมเวย์ได้แสดงให้เห็นถึงการยึดมั่นของการเป็นหุ้นส่วน ระหว่างเขาทั้งสองคนกับนักธุรกิจแอมเวย์ สิ่งที่สำคัญอีกประการที่สองผู้สถาปนาแอมเวย์ตั้งใจและยึดมั่น นั่นคือการเคารพสายงานการสปอนเซอร์ ซึ่งทั้งคู่ได้นำคำในภาษาละตินที่ว่า สปอนดี มาใช้ในธุรกิจ นั่นคือการช่วยเหลือ ดูแล และมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับผู้คน ซึ่งกลายมาเป็นคำที่เราเรียกกันว่า สปอนเซอร์ ดังนั้นจุดเริ่มต้นของธุรกิจจึงเริ่มต้นจากสายสัมพันธ์และความหวังดีที่มอบให้กับผู้มุ่งหวัง และผู้ที่ถูกเราสปอนเซอร์ ซึ่งไม่ใช่แค่การกำหนดรายชื่อสายการสปอนเซอร์ตามแผนที่วางไว้ แต่คือความผูกพันที่เกิดขึ้นก่อนเริ่มธุรกิจแอมเวย์การที่คุณจะสปอนเซอร์ใครบางคนได้ ควรเป็นผลจากการมีปฏิสัมพันธ์จริง การพูดคุย ให้ข้อมูล และมีความตั้งใจช่วยเขาสร้างธุรกิจ ตัวอย่างโครงสร้างสายงานสปอนเซอร์ที่ผิดจรรยาบรรณ ลองนึกภาพว่า หากคุณรู้จักผู้มุ่งหวังคนหนึ่งจากโซเชียลมีเดีย แต่เพื่อนของคุณในทีมกลับเป็นคนที่คลิกกับเขามากกว่า เลยตัดสินใจให้อีกคนเป็นผู้สปอนเซอร์แทน ทั้งที่เขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อน หรือกรณีที่อยากให้เพื่อนในกลุ่มมาอยู่ในสายงานเดียวกัน จึงวางแผนให้ต่อชื่อกัน หรือจัดสายงานโดยไม่ผ่านความสัมพันธ์ที่แท้จริง เพื่อให้เกิดประโยชน์กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถือเป็นผู้บริหารจัดการให้เกิดสายการสปอนเซอร์ ในลักษณะการจัดโครงสร้างองค์กรนักธุรกิจ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าการจัดโครงสร้างธุรกิจที่ผิดจรรยาบรรณ ฝากไว้ให้คิดก่อนจะสปอนเซอร์ เราได้ให้ข้อมูลครบถ้วนกับเขาแล้วหรือไม่ เขาตัดสินใจร่วมธุรกิจแอมเวย์จากความเข้าใจจริงหรือไม่ เราคือคนที่เขาไว้ใจ และอยากร่วมเดินทางด้วยจริงๆหรือไม่ หากคำตอบคือใช่ นั่นคือโครงสร้างที่มั่นคง หากไม่ใช่ อาจถึงเวลาต้องกลับมาทบทวนใหม่ เพราะธุรกิจที่ดี เริ่มจากความสัมพันธ์ที่แท้จริงเสมอ การรักษาไว้ซึ่งสายงานการสปอนเซอร์ จะเป็นสิ่งที่ช่วยรักษาธุรกิจแอมเวย์ไว้ได้นานที่สุด ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ต่อสายตาคนทั่วโลก และได้รับการพิสูจน์แล้วว่าแอมเวย์คือธุรกิจขายตรงที่มีอายุยาวนานที่สุดในโลก นักธุรกิจแอมเวย์หลายท่านที่ยืนอยู่แถวหน้าของธุรกิจแอมเวย์วันนี้ล้วนสร้างโครงสร้างอย่างมีจรรยาบรรณตั้งแต่วันแรก จึงไม่แปลกที่ธุรกิจของพวกเขายั่งยืน และเป็นแบบอย่างแก่คนรุ่นหลัง กฎจรรยาบรรณของแอมเวย์ถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดของการเป็นนักธุรกิจแอมเวย์ดังนั้นทุกท่านจึงควรศึกษาและให้ความสำคัญกับกฎจรรยาบรรณ เพราะการปฏิบัติตามกฎจะช่วยให้ธุรกิจของทุกท่านเจริญเติบโตได้อย่างมั่นคง ยั่งยืน และมีเสถียรภาพ อีกทั้งท่านยังสามารถส่งมอบธุรกิจที่มีอนาคตนี้ให้กับลูกหลานของท่าน ให้สมกับวิสัยทัศน์ของเราที่ว่า แอมเวย์เพื่อคุณ เพื่อชีวิตที่มีคุณค่า นอกจากนี้ยังเป็นการดำรงไว้ซึ่งความยุติธรรม และบรรยากาศในการดำเนินธุรกิจที่สอดประสานเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอีกด้วย